11 นาฬิกา วันที่ 11 กันยายน 2563 เวลา 11 นาฬิกา วัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัด เชียงราย ที่เห็นนี้เป็นบริเวณวัด รอบๆบริเวณวัดห้วยปลากั้ง ซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือจะพูดว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ ตอนนี้เดิน เวียนซ้ายรอบๆวัดห้วยปลากั้งรอบๆองค์แม่เจ้าแม่กวนอิม อันนี้บริเวณรอบๆแม่กวนอิมด้านทิศเหนือ ก็มีโรงเรียนมีชาวบ้าน เยอะแยะหมดเลย สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายบางอย่างก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่างเช่นวัดห้วยปลากั้งนี่เป็นต้น ศาสนาพุทธไม่ได้บอกถึงให้สร้างอะไรมันใหญ่โตโออา มันเป็นวัตถุ มันไม่ใช่ธรรมะ พุทธเจ้าบอกว่าให้สร้างธรรมะให้กับประชาชน ไม่สร้างวัตถุเพื่อดึงปัจจัยหรือเงินทอง ให้ประชาชนงมงาย ว่าทำบุญแล้วจะได้ไปสวรรค์ พุทธเจ้าต้องการให้ ประชาชนทุกคนรู้จักธรรมะแล้วนำไปปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ เพราะมนุษย์เกิดมาก็ต้องมีทุกข์ มีทุกข์ทุกคน งั้นทำไงให้พ้นทุกข์ เมื่อพ้นทุกข์มันก็จะพบ กับสิ่งที่ไม่ทุกข์ก็คือสุข ดีด้านทิศ ตะวันตก ของวัดห้วยปลากั้งเขากำลังตัด หญ้าอยู่ นี่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดห้วยปลากั้ง ด้านล่างเป็นบริเวณที่จอดรถ ตอนนี้อยู่ณจุด ทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ เป็นมุมที่ เห็นเจ้าแม่กวนอิมที่ สว่างที่สุดที่ชัดเจนที่สุด